สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ เดี๋ยวคลิปนี้มาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ มีเหรียญอะไรส่งมาขายบ้างนะครับ ก็ คุณพี่ท่านนี้นะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่งเหรียญมาแบ่งปันผมค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วนะครับ ที่ที่เอ่อส่งเหรียญมาแบ่งปันให้กับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ในคลิปนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนสักหน่อยนะครับ เนื่องจาก <laughs> มีอาการนิดหน่อยนะครับ อาการไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ ก็มามาบันทึกคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ เช็คเหรียญแล้วจะได้โอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ก็คือ แบ่งปันมาให้ผมเรื่อยๆนะครับ ก็คุณพี่ท่านนี้มีเหรียญเยอะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับ ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับอ่านี่เป็นรายการเดี๋ยวขอขออนุญาตดูรายการนิดนึงนะครับ <coughs> อ่าดูดูตามรายการเลยนะครับเหรียญห้าบาทปีสี่สิบรอเก้า หนึ่งเหรียญนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งรอเก้าอ๋อแผงเขียวสองเหรียญนะครับสิบบาทปีสามหนึ่งรอเก้าแผงฟ้าสองโอ้โห นะครับเหรียญเงินพระพี่นางแปดร้อยนะครับเหรียญโปรยข้าวเก้าร้อย ห้าปีสี่หก สองเหรียญนะครับ อ่าเหรียญห้าปีสี่หกรอเก้า สองเหรียญอ้อแผงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่งมาเมื่อวันที่สี่เมษายนนะครับสี่เมษายนอ่าสองวันนะครับจากพิษณุโลกมาถึงสุราษฎร์ใช้เวลาสองวันนะครับนี่ผมมาแกะแกะกล่องทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> อาการไม่ค่อยดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับเหมือนบางเหรียญผมก็ยังไม่แน่ใจราคานะครับเดี๋ยวผมเช็คราคาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมแจ้งไปนะครับเหมือนเหรียญหลักๆพวกเนี้ยผมก็รู้ราคาอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ๋อมีมีเหรียญหลากหลากหลายรายการเลยนะครับน่าจะ ยอดหลักหมื่นแน่เลยนะครับ หลักหมื่นอยู่แล้วแหละนะครับปีสี่สิบก็ สี่พัน กว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับก็ยังยังยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับเหรียญตามรายการนะครับแต่ว่าราคามีขึ้นมีลงแค่นั้นเองนะครับราคามีขึ้นมีลงผมก็ไม่ได้เป็นคนกำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาผมก็จะอ้างอิงจากราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้ รายละเอียด มากมายนะครับเพราะว่าอาการสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเหรียญก่อนนะครับอ่านี่สามหนึ่งนะครับหนึ่งเหรียญ อ๋อมีแผงอันนี้ด้วยนะครับ แผงอันนี้สองแผงโอ้โหนี่น่าจะได้แบ่งปันกับ เอฟ ซี นักสะสมกันนะครับ นี่นะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ สองนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้แพ็คฟ้านะครับ แพ็คฟ้า โอเคนะครับ เดี๋ยวแกะดูนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยว ตั้งตั้งสติตั้งระบบก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ เริ่มจากอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้รอบเดียวจบเลยนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งนะครับ นี่นะครับสิบบาทปีสามหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับ ผมแนะนำทุกครั้งนะครับว่าให้แกะดูนะครับ แกะดูเหรียญด้านในด้วยนะครับ เดี๋ยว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 หลาย ๆ ท่านบอกว่าได้เหรียญมาแล้วไม่แกะเหรอนะครับ แกะดูสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผิวคล้ายๆกับเหรียญแพ็คฟ้านะครับ เหรียญนี้แต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ นี่นะครับ คล้ายๆกับคล้ายๆกับแพ็คฟ้านะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ แต่ก็คืออันนี้คืออธิบายให้ฟังนะครับ คือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าว่าเป็นเป็นเหรียญเขียวใส่แผงฟ้า หรือว่าเหรียญฟ้าใส่แผงเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสภาพนี้ก็คือโอเคนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ นี่นะครับ ผิวมันจะแพ็คฟ้ามันจะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็อาจจะได้จากพ่อค้ามาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือคือไม่ได้ซีเรียสจริงๆนะครับ ก็คือซื้อหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นฟ้า แล้วก็อ่านี้เขียวนะครับ เขียว นี่นะครับ ถ้าเป็นแพ็คเขียวอ่ะเหรียญจะเป็นสภาพนี้เป็นแบบ เป็นแบบผิวแบบนี้นะครับ อันนี้คือคือให้ดูเบื้องต้นเลยนะครับ เผื่อว่าใครสังเกตนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าพี่เขาส่งมาขายประจำนะครับ บ่อยนะครับ ยังไงก็ซื้ออยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ผิวจะลักษณะแตกต่างกันนะครับ อันนี้แพ็คเขียวผิวจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเหรียญแพ็คฟ้านะครับ การันตีอีกครั้งนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ คือผมซื้อหมดนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้แพ็คฟ้านะครับ อันนี้แพ็คฟ้าเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ แพ็คฟ้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ดูดูสังเกตเบื้องต้นนะครับ ได้มาสี่เหรียญนะครับ นี่ อันนี้ก็แพ็คฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ มาดูอันนี้อีกนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นแพ็คกลมนะครับ เป็นแพ็คกลมนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้คือไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมเคยทำคลิปอ่ะ ไม่มีเส้นกระเบื้องนะครับ ก็คือเป็นเป็นแพ็คเป็นเป็นแพ็คที่แบบอ่าแพ็ค อ่าบล็อกแผงอ่าใช่บล็อกแผงนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็คือจะมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ อันนี้ได้มาหนึ่งเหรียญ อันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เช็คเช็คดูหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะนี่นะครับเป็นเป็นเป็นบล็อกแผงนะครับ ไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นหน้าหน้าบอใบไม้นะครับ นี่นะครับ เหรียญแบบนี้สภาพไม่ผ่านการใช้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่แพ็คนะครับว่าแพ็คมันอ่าโอเคหรือเปล่านะครับ นี่นะครับอันนี้ดูไปแล้วนะครับสามหนึ่ง สามหนึ่งสี่เหรียญ สามหนึ่งสี่เหรียญนะครับตรงนี้นะครับ สามหนึ่งสี่เหรียญแล้วก็อันนี้ ห้าบาทบล็อกแผงนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นเหรียญโปรยข้าวนะครับเนื้อเงินนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ ทำคลิปรับซื้อสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือก็ซื้อได้ในราคาที่ผมไปขายต่อได้นะครับก็อาจจะบวกร้อย ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับก็ราคาอยู่ที่ราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ อันนี้เหรียญเหรียญเงินแปดร้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ ห้าบาทปีสี่สิบนะครับเหรียญเหมือนเหรียญทำความสะอาดมานะครับเหมือนเหรียญปัดมานะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ เหมือนเหรียญปัดมานะครับ นี่นะครับถ้าดูแบบนี้จะดูค่อนข้างจะยากนะครับเพราะเหรียญเหรียญปัดเงามานะครับแต่ก็มีลงขายกันลงขายกันในกลุ่มบ่อยๆนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเช็คอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ต้องส่องกล้องดูนะครับ นี่นะครับเพราะปัดมาบางทีปัดมาแล้วมันอาจจะลบ จุดบางจุดได้นะครับอันนี้ก็คือห้าบาทปีสี่สิบนะครับหนึ่งเหรียญแล้วก็มีอีกนะครับ มีเหรียญ เหรียญห้าปีสี่หกนะครับ นี่เหรียญห้าปีสี่หก สองเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญห้าปีสี่หกที่แบบ เป็นเป็นสองบล็อกดีกว่านะครับมีมีเหรียญเปรียบเทียบนะครับอันนี้คือบล็อกแผงนะครับ บล็อกแผง นะครับ เนี่ยอันนี้บล็อกแผงนะครับไม่มีเส้นหน้าบอนะครับแล้วอันนี้คือบล็อก บล็อกอ่าบล็อกธรรมดานะครับเห็นไหมครับมีเส้นกระเบื้องนะครับ นี่ครับก็ได้มาหลากหลายรายการเลยนะครับวันนี้เดี๋ยว ผมไปเช็คเหรียญอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับนี่ก็ยอดหลักหมื่นนะครับซื้อจริงติดต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญตามรายการที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คราคาก่อนนะครับตัวนี้เหรียญแปดร้อยนะครับเนื้อเงินแปดร้อยพระพี่นางนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ นี่นะครับ ราคาเมื่อก่อนจะพันกว่าบาท แต่ว่าตอนนี้ราคาหลายรุ่นอะหลายรายการอะราคาปรับลดลงนะครับ เหมือนกับแพ็คเขียวนะครับ ก็ มีการปรับลดลงมาจากจากเดือนที่แล้วด้วยนะครับสำหรับราคาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเหรียญที่ส่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ยอด เดี๋ยวผมค่อยคิดยอดอีกทีนึงดีกว่านะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ